นิยายเรื่องหลุดบ่วงพันธนาการทาสรัก ในค่ำคืนที่เงียบสงบ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ที่สะท้อนแสงจันทร์อ่อนๆ แพรดาวยืนอยู่ริมหน้าต่างของบ้านหลังเก่า ตาเธอทอดมองออกไปยังท้องฟ้าเบื้องบน ในตาคู่นั้นมีประกายแห่งความหวัง ความรักที่เธอเก็บซ่อนในหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกับเขา ชัยธวัฒน์ชายหนุ่มรูปงามผู้มีชีวิตอิสระและมีเสน่ห์ดึงดูดใจผู้คนรอบตัว แต่สำหรับแพรดาว ชัยธวัฒน์คือรักแรกและรักเดียวของเธอ และเป็นความหวังสุดท้ายในชีวิตที่เธอมี รักเขามันเจ็บปวด แต่ก็เลิกรักไม่ได้ แพรดาวพึมพำกับตัวเอง ดวงตาเธอคลอด้วยน้ำตาที่เริ่มรินไหลอย่างช้าๆ ชัยธวัฒน์ไม่เคยเห็นความรักของแพรดาวเลยสักครั้ง สำหรับเขาแล้ว ความรักเป็นเพียงเกม เป็นสิ่งที่เขาสนุกกับการเล่น เขารักตัวเองและความอิสระมากกว่าที่จะผูกมัดกับใคร เขาเจ้าชู้และเปลี่ยนผู้หญิงไปตามใจ ไม่เคยหยุดที่ใครแม้แต่นิดเดียว แม้ว่าแพรดาวจะทำทุกอย่างเพื่อเขาให้ใจทั้งดวง แต่สำหรับชัยธวัฒน์มันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย พี่ชัย แพรดาวเรียกชื่อเขาในใจ รักของเธอคือการเป็นทาส เธอยอมรับทุกอย่างยอมเจ็บปวดเพื่อเขา และถึงแม้เขาจะไม่รักเธอ แต่เธอก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหัวใจของเธอนั้นเป็นของเขามาตลอด ชัยธวัฒน์เป็นชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ เขามีความมั่นใจในตัวเองสูง และมักจะได้รับความสนใจจากผู้หญิงรอบข้าง ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็จะมีผู้หญิงรายล้อม และเขาเองก็สนุกกับความสนใจนั้นโดยไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของแพรดาวเลยสักครั้ง วันหนึ่งชัยธวัฒน์พาแพรดาวไปงานเลี้ยงที่บริษัทของเขา เธอดีใจที่เขาเลือกพาเธอไปด้วย หวังว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะพัฒนาขึ้น แต่เมื่อถึงงาน ชัยธวัฒน์ก็ปล่อยเธอทิ้งไว้ข้างๆ แล้วไปสนุกกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวิภาที่เขาหยอกล้อและพูดจาหวานใส่ตลอดทั้งคืน พี่ชัย ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ แพรดาวคิดในใจ ขณะที่เธอเห็นเขาจับมือวิภาอย่างสนิทสนม หัวใจของเธอแตกสลายอีกครั้ง แต่เธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มบางๆให้กับทุกคนที่ผ่านไป เธอไม่อยากให้ใครเห็นความเจ็บปวดของเธอ เพราะกลัวว่าจะทำให้เขาอับอาย อีกครั้งที่ชัยธวัฒน์ทำให้แพรดาวรู้สึกเหมือนเป็นแค่เงาในชีวิตของเขา ครั้งนี้เขาไปทานอาหารเย็นกับลูกค้าสาวคนหนึ่งที่ร้านหรู แพรดาวบังเอิญไปเจอเข้าพอดี เธอเห็นเขาหัวเราะอย่างมีความสุข ขณะที่ผู้หญิงคนนั้นส่งสายตาหวานให้เขา ทั้งสองคนดูสนิทสนมกันมากจนเธอไม่กล้าที่จะเข้าไปทัก เธอจึงแอบมองอยู่ห่างๆ น้ำตาเริ่มเอ่อคลอ เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเป็นแบบนี้ แต่เธอก็ยังทน เพราะใจของเธอไม่เคยหยุดรักเขาได้เลย รักมันทำให้คนโง่ขนาดนี้เลยเหรอ แพรดาวพึมพำเบาๆ ก่อนจะกลับบ้านเพียงลำพัง ถึงแม้ชัยธวัฒน์จะทำร้ายหัวใจเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แพรดาวก็ยังคงยอมทนต่อไป เพราะเธอเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เขาอาจจะมองเห็นความรักที่เธอมีให้ แต่ทุกครั้งที่ความหวังนั้นสลายไป เธอก็ยอมรับความเจ็บปวดอย่างเงียบงัน ราวกับเป็นทาสแห่งความรักที่ไม่มีวันหลุดพ้นจากพันธนาการชัยธวัฒน์ดูเหมือนจะไม่มีขอบเขตในเรื่องความเจ้าชู้ เขายิ่งท้าทายความอดทนของแพรดาวมากขึ้นทุกวัน ราวกับรู้ว่าเธอจะไม่ไปไหน แม้จะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม อีกวันหนึ่ง หลังจากที่ชัยธวัฒน์กลับจากการเดินทางไปต่างจังหวัด เขาพาแพรดาวไปทานอาหารเย็นที่ร้านแห่งหนึ่ง แพรดาวเริ่มรู้สึกดีใจ คิดว่าเขาอาจจะเริ่มสนใจเธอมากขึ้น แต่ระหว่างที่ทั้งสองนั่งทานข้าวอยู่ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแต่งตัวสวยและเซ็กซี่เดินเข้ามาหาชัยธวัฒน์อย่างเปิดเผย พร้อมทั้งทักทายเขาด้วยเสียงหวาน พี่ชัยไม่คิดว่าจะเจอที่นี่เลยค่ะ คิดถึงมากเลยนะคะ ผู้หญิงคนนั้นเอ่ยพร้อมทั้งเอื้อมมือมาวางบนไหล่เขาชัยธวัฒน์ยิ้มตอบแบบที่แพรดาวคุ้นเคย รอยยิ้มที่เขามักมอบให้กับผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเขา แล้วเขาก็แนะนำผู้หญิงคนนั้นกับแพรดาว นี้ก้อย เพื่อนพี่เอง เรารู้จักกันนานแล้ว ชัยธวัฒน์พูดพลางมองตาก้อย ด้วยสายตาที่ทำให้แพรดาวรู้สึกเหมือนเป็นคนอื่น เธอพยายามฝืนยิ้มและทำเป็นไม่รู้สึกอะไร ขณะที่เห็นเขาคุยและหยอกล้อกับก้อยอย่างสนิทสนม หลังจากเหตุการณ์นั้น ชัยธวัฒน์ก็เริ่มออกไปข้างนอกบ่อยขึ้น โดยไม่มีคำอธิบายว่าเขาไปไหน บางครั้งเขาก็กลับดึก บางครั้งก็ไม่กลับบ้านเลย เธอได้แต่รอคอยและหวังว่าเขาจะกลับมา มีอยู่ครั้งหนึ่ง แพรดาวได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนสนิทที่บังเอิญเห็นชัยธวัฒน์นั่งอยู่ในคาเฟ่แห่งหนึ่งกับผู้หญิงแปลกหน้า เพื่อนของเธอเล่าให้ฟังว่าพวกเขาดูสนิทสนมกันมาก ถึงขั้นที่เขายื่นมือไปจับมือผู้หญิงคนนั้นแล้วจูบหลังมือเบาๆ อย่างไม่มีความเกรงใจใครเลย หัวใจของแพรดาวเหมือนถูกบีบคั้น เธอรู้ว่ามันเกินจะทน แต่ก็ยังหาข้ออ้างให้เขาในใจอยู่ดี พี่ชัยคงต้องการเวลาของเขาเอง เธอบอกตัวเองซ้ำๆ ทั้งที่รู้ดีว่าเหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นอีกครั้งและอีกครั้ง แม้ชัยธวัฒน์จะทำลายหัวใจของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่แพรดาวก็ยังคงยึดมั่นในความรัก ราวกับเป็นทาสที่ไม่อาจหลุดพ้นจากการผูกมัด เธอยอมเจ็บปวดเพื่อความรักที่เธอเชื่อว่ามันเป็นของจริง แม้ความรักนั้นจะเป็นเพียงฝ่ายเดียวก็ตาม ความเจ้าชู้ของชัยธวัฒน์ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง เขาดูเหมือนสนุกสนานกับการเล่นกับหัวใจของผู้หญิง โดยไม่สนใจผลที่จะตามมา อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แพรดาวต้องกล้ำกลืนความเจ็บปวด เกิดขึ้นในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เธอคิดว่าคงจะได้ใช้เวลาอยู่กับเขา แต่ชัยธวัฒน์กลับหายตัวไปตั้งแต่เช้าตรู่โดยไม่มีการบอกลาหรือชี้แจงใดๆ แพรดาวนั่งรออยู่ทั้งวันแต่เขาไม่กลับมา จนกระทั่งดึกคืนเดียวกันนั้น โทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เพื่อนสนิทของแพรดาวส่งรูปมาให้ รูปที่ทำให้หัวใจของเธอแทบสลาย ในรูปนั้นชัยธวัฒน์กำลังเดินจับมืออยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งริมชายหาด ทั้งคู่ดูสนิทสนมกันอย่างไม่แยแสต่อโลกภายนอก ผู้หญิงคนนั้นยิ้มหวานให้เขา ส่วนเขาก็หัวเราะอย่างสบายใจ พี่ชัย ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉันอีก แพรดาวรู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เธอพยายามทำเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไม่มีความหมายเลย น้ำตาเริ่มไหลรินลงบนแก้มของเธออย่างเงียบงัน แต่ถึงกระนั้นเมื่อชัยธวัฒน์กลับมาบ้านในเช้าวันถัดมา เขากลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเพียงยิ้มให้แพรดาว พร้อมด้วยคำพูดสั้นๆ เมื่อคืนพี่ไปเคลียร์งานด่วนกับลูกค้าคนสำคัญ ขอโทษที่ไม่ได้บอกก่อนนะ เสียงของเขาดูเรียบง่ายราวกับเป็นเรื่องปกติ และแพรดาวก็เลือกที่จะเงียบ ไม่ถามต่อ เธอเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจ ราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่เธอต้องยอมรับเพราะรักเขามากจนไม่อาจทิ้งเขาไปได้ อีกครั้งที่ความเจ้าชู้ของเขากลายเป็นความท้าทายต่อความอดทนของเธอ ในงานปาร์ตี้ของบริษัทที่แพรดาวไม่อยากไป แต่ก็ยอมไปเพราะเขาขอร้องในงานนั้น ชัยธวัฒน์กลับทิ้งเธออีกครั้ง ปล่อยให้เธอนั่งอยู่คนเดียวท่ามกลางแขกมากมาย ขณะที่เขาไปคุยกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจสาวสวย เขาจับมือเธอ ลูบไล้แขนเธออย่างเปิดเผยต่อหน้าผู้คนในงาน ทุกคนต่างจับตามอง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แพรดาวทำได้เพียงนั่งมองเขาจากระยะไกล เธอรู้ดีว่าการกระทำเหล่านี้เป็นการหักหลังความรู้สึกของเธอครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ใจของเธอยังไม่อาจตัดใจจากเขาได้เลย ความรักของเธอเหมือนกับพันธนาการที่มัดตัวเธอไว้กับชัยธวัฒน์ทำให้เธอยอมเจ็บ ยอมทน เพราะหวังว่าสักวันหนึ่งเขาอาจมองเห็นคุณค่าของเธอ แต่ในขณะเดียวกัน แพรดาวก็รู้ดีว่าเธอกำลังจมอยู่ในความรักที่ไม่สมหวัง ความรักที่ทำให้เธอกลายเป็นทาสของหัวใจที่ไม่เคยถูกปลดปล่อย แม้ว่าแพรดาวจะทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อชัยธวัฒน์หวังว่าเขาจะเห็นความรักและความจริงใจที่เธอมอบให้ แต่ดูเหมือนสิ่งเหล่านั้นจะถูกมองข้ามเสมอมา การทำดีของเธอไม่เคยมีความหมายสำหรับเขา ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเขาในวันที่เขาป่วย การรอคอยเขากลับบ้านทุกคืน หรือการทำอาหารจานโปรดให้เขาทุกครั้งที่เขาเหนื่อยล้า ชัยธวัฒน์ก็ยังคงใช้ชีวิตตามใจตัวเอง หาความสุขจากผู้หญิงคนอื่นโดยไม่สนใจความรู้สึกของเธอ คืนหนึ่ง ขณะที่แพรดาวนั่งรอเขาที่โต๊ะอาหารจนดึก เขากลับมาถึงบ้านพร้อมกลิ่นน้ำหอมแปลกๆติดตัว และเพียงแค่กล่าวคำขอโทษเบาๆ ที่ติดงานนิดหน่อย แล้วเดินผ่านเธอไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แพรดาวมองตามเขา น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่เพราะความเสียใจ แต่มันคือการยอมรับความจริง เขาไม่มีวันเห็นคุณค่าของเธอ หลังจากคืนนั้น แพรดาวเริ่มคิดถึงชีวิตของตัวเองอย่างจริงจัง เธอรักเขามากแค่ไหนก็ตาม แต่การทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เธอเป็นเพียงตัวเลือกสำรอง ไม่เคยได้รับความสนใจหรือความรักตอบกลับ มันทำให้เธอเริ่มหมดแรง แพรดาวเริ่มพยายามตีตัวออกห่างจากชัยธวัฒน์ เธอไม่ได้พูดตรงๆ หรือเผชิญหน้ากับเขา แต่เลือกที่จะค่อยๆ ห่างออกไปจากชีวิตของเขาอย่างเงียบๆ เธอไม่รอคอยเขากลับบ้านเหมือนก่อน ไม่ทำอาหารหรือรอเขาอย่างใจจดใจจ่ออีกต่อไป เธอหันมาใส่ใจตัวเอง เริ่มออกไปพบเพื่อน และทำในสิ่งที่ทำให้เธอมีความสุขโดยไม่ต้องรอความสุขจากเขา ชัยธวัฒน์เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ เขาเริ่มสงสัยว่าทำไมแพรดาวถึงไม่สนใจเขาเหมือนเดิม แต่ด้วยความที่เขายังคงมั่นใจในตัวเอง คิดว่าแพรดาวไม่มีวันไปจากเขาได้ เขาจึงไม่ได้ใส่ใจมากนัก แต่แพรดาวรู้ดีว่าวันหนึ่งเธอต้องเดินออกจากวงจรนี้ให้ได้ ความรักที่ไม่มีการตอบรับ ไม่ว่าจะทำดีมากแค่ไหน มันก็เหมือนการเติมน้ำลงไปในถังที่รั่ว เธอรักเขา แต่เธอก็รู้ว่าการรักตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กัน แพรดาวรู้ดีว่าการตัดใจจากชัยธวัฒน์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเจ็บปวดจากความรักที่ไม่เคยได้รับการตอบสนองเริ่มทิ่มแทงหัวใจเธอจนไม่อาจทนได้อีกต่อไป เธอเริ่มสร้างกำลังใจให้ตัวเอง พยายามก้าวข้ามความผูกพันที่เคยมีต่อเขา เธอเริ่มห่างเหินจากชัยธวัฒน์อย่างชัดเจน ไม่รอคอย ไม่คอยดูแล ไม่เฝ้าตามติดเหมือนเดิม แพรดาวรู้ว่าต้องเดินออกจากพันธนาการของทาสรักที่เธอเคยเป็นมา เพื่อให้ตัวเองมีอิสระจากความเจ็บปวด ช่วงเวลานั้น แพรดาวกลับไปหาสิ่งที่เธอเคยละทิ้งไป ความฝันของตัวเอง เธอเริ่มกลับไปทำงานที่เธอรัก พบปะเพื่อนเก่า และพาตัวเองไปในสถานที่ที่ทำให้เธอมีความสุข โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร ชีวิตของเธอเริ่มสดใสขึ้น แม้ว่าความรักในใจจะยังคงอยู่ แต่เธอก็เลือกที่จะใช้ความรักนั้นเพื่อรักตัวเอง แทนที่จะทุ่มเทให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่า ในขณะเดียวกัน ชัยธวัฒน์เริ่มสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของแพรดาวอย่างจริงจัง เมื่อก่อนเธอคอยอยู่เคียงข้างเสมอ แม้ว่าเขาจะทำตัวไม่ดีแค่ไหน แต่ตอนนี้เธอไม่สนใจเขาอีกต่อไป แทนที่จะโทษตัวเอง เขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป ความสบายใจที่เขาเคยมีจากการที่แพรดาวคอยอยู่เคียงข้างเริ่มหายไปทีละนิด เขาเริ่มคิดถึงเธอ และเริ่มรู้สึกว่าความรักที่เธอมอบให้มันมีค่ามากเพียงใด วันหนึ่ง ชัยธวัฒน์พยายามเข้าหาแพรดาวอีกครั้ง เขามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป แพรดาว พี่ขอโทษ พี่รู้แล้วว่าพี่ทำผิด พี่ขอเริ่มต้นใหม่กับเธอได้ไหม เขาพูดด้วยความจริงใจที่ไม่เคยแสดงให้เห็นมาก่อน แต่แพรดาวเพียงยิ้มเบาๆ สายตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เธอไม่โกรธไม่เกลียด แต่เต็มไปด้วยความสงบและความเข้มแข็ง ชัยธวัฒน์ เราเคยผ่านอะไรมามาก แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันรักตัวเองมากพอแล้วที่จะไม่กลับไปเจ็บอีก ฉันไม่ใช่ทาสรักของเธออีกต่อไป แพรดาวพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง เธอชนะใจตัวเองแล้ว เธอไม่ต้องการคำขอโทษหรือความรักจากเขาอีกต่อไป ชัยธวัฒน์เริ่มตระหนักว่าตัวเองเสียอะไรไป ความรักที่เคยเป็นของเขากลับหลุดมือไป เพราะความเห็นแก่ตัวและความเจ้าชู้ที่ไม่รู้จบ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว แพรดาวไม่ได้เป็นทาสของความรักที่บ้าคลั่งอีก เธอหลุดพ้นจากความเจ็บปวดและพันธนาการที่เคยรัดรึงตัวเองไว้อย่างสมบูรณ์ เธอพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งในเส้นทางชีวิตที่ไม่มีชัยธวัฒน์ ชัยธวัฒน์ยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นของแพรดาว แต่ตอนนี้บรรยากาศรอบตัวกลับเย็นชาและเงียบงัน ราวกับความสุขทั้งหมดได้จากไปพร้อมกับการตัดสินใจของเธอ ใจของเขาหน่วงหนักเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาไม่เคยยอมรับมาก่อน ความสูญเสียที่แท้จริง ความเสียใจลึกๆ ที่เขาไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อีกต่อไป เขาเดินไปที่โต๊ะอาหารซึ่งเคยเต็มไปด้วยมื้ออร่อยที่แพรดาวทำให้เขา เขาจำได้ถึงรอยยิ้มอบอุ่นที่เธอเคยมอบให้ทุกครั้งที่เขากลับมาบ้าน แต่ตอนนี้ไม่มีใครรอเขาอยู่ ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกสำคัญแบบนั้นอีกต่อไป ชัยธวัฒน์ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะต้องรู้สึกว่างเปล่าเพียงนี้เมื่อเธอไม่อยู่ เขาเคยมีทุกอย่าง ผู้หญิงที่รักเขาหมดใจ หญิงสาวที่ทำทุกอย่างเพื่อเขาโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แต่เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งนั้น ชัยธวัฒน์ปฏิบัติต่อแพรดาวอย่างไม่สนใจ ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเจ้าชู้ ไม่เคยคิดว่าเธอจะไปจากเขาจริงๆ จนกระทั่งวันนี้ วันที่เธอเลือกที่จะก้าวเดินออกไปจากชีวิตเขา ความเสียใจและความรู้สึกผิดท่วมท้นในใจของเขา ชัยธวัฒน์ได้แต่โทษตัวเอง ทุกการกระทำที่เขาเคยทำร้ายแพรดาวนั้นย้อนกลับมาหาเขาอย่างเจ็บปวด เขาไม่สามารถย้อนเวลาได้ เขารู้แล้วว่าผู้หญิงที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาคือแพรดาว แต่ในตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หัวใจของเธอเข้มแข็งเกินกว่าที่เขาจะดึงเธอกลับมา ในขณะเดียวกัน แพรดาวก็ก้าวออกจากชีวิตที่เคยผูกพันอยู่กับชัยธวัฒน์อย่างเด็ดเดี่ยว เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เธอเป็นอิสระจากความเจ็บปวด เธอได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากกว่ารักคนที่ไม่เห็นค่า เธอไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองตกเป็นทาสของความรักที่ไร้ค่าอีกต่อไป แม้ว่าเธอจะเคยเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แต่แพรดาวก็เชื่อว่าความรักที่แท้จริงยังคงมีอยู่ เธอเชื่อว่าต้องมีใครสักคนที่จะเห็นคุณค่าของเธอ รักเธออย่างที่เธอควรได้รับ เธอจึงตัดสินใจเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็ง ไม่หันกลับไปมองอดีตอีกแล้ว แพรดาวเริ่มค้นหาความสุขที่แท้จริงในชีวิตของตัวเอง เธอเลือกที่จะรักคนที่เห็นค่าในตัวเธอ คนที่พร้อมจะดูแลเธอและไม่ทำให้เธอรู้สึกเป็นรอง ชัยธวัฒน์อาจเสียใจและอยากได้เธอกลับมาแต่สำหรับเธอ ช่วงเวลานั้นจบลงแล้ว ชีวิตของเธอกำลังจะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และไม่มีอะไรที่จะหยุดยั้งความมุ่งมั่นของเธอได้ แพรดาวมองไปข้างหน้าพร้อมที่จะพบกับความรักครั้งใหม่ที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และไม่ว่ามันจะมาถึงเมื่อใด เธอก็พร้อมที่จะก้าวไปหามันอย่างมั่นคง ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่หวั่นไหวอีกต่อไป